วันนี้มาชวนทำ potato noodle แบบหนึบๆ ทานคู่กับไก่เลมอนหอมๆ บอกเลยว่าเป็นคู่เมนูที่แบบทานเพลินมากๆค่ะ อื่นนะคะ เราจะสับเนื้อไก่ให้แห้งนะ ตันจะใช้เป็นสะโพกไก่ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ จะใส่น้ำมันในกระทะเล็กน้อยนะ แล้วเราก็จะนำด้านที่เป็นหนังเนี่ยลงไปจี่ ใส่กระเทียมแล้วก็ผักชี พอหนังไก่ของเราเนี่ยค่ะ เริ่มสีสวย เราก็จะกลับด้านแบบนี้ ใส่น้ำเลมอน ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไป ปิดท้ายด้วยผักชีแล้วก็เลมอน นำเข้าอบที่ไฟ 200 องศานะคะ เป็นเวลา 15 นาที กระทะตัวนี้สามารถนำเข้าเตาอบได้นะคะ แต่ต้องถอดด้ามออกมาด้วยนะ
ตัวเส้นมันฝรั่งนะคะ เราจะนำมันฝรั่งบดเนี่ยปรุงรสด้วยเกลือ ผสมแป้งมันฝรั่งจนปั้นได้
ปั้นเป็นก้อนละ 15 กรัม เอาฝาขวดมากดแบบนี้ก็จะได้เป็นรูปน้องเห็ดนำไปต้มให้สุกแล้วตักพักไว้
นำ
ทีนี้เราก็จะมาเตรียมตัวซอสกันค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ผัดกระเทียมให้หอม จากนั้นเราจะใส่พริกป่น ต้นหอมซอยตอนเล็กน้อย
ผัด
เติมซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำตาล พอเขาเริ่มเดือดนะคะ ให้ปิดไฟแล้วก็เติมเกลือเส้นมันฝรั่งที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ
ใส่
ลงไปแล้วก็คลุกให้ซอสเนี่ยเคลือบจนทั่วหม้อและกระทะที่ตันใช้วันนี้เป็นของ haiimart นะคะ เขาจะมาเป็นเซตเลยนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นกระทะขนาด
ชิ้น
10 นิ้ว 8.7 นิ้ว แล้วก็หม้อ 7 นิ้ว ตัวฝาปิด 7 นิ้วนี่ค่ะ
และ
ตัวจับที่สามารถถอดได้ที่ชอบเข้าครัวนะ
ใคร
ต้อง enjoy กับสิ่งนี้มากๆนอกจากจะใช้กับเตาได้ทุกประเภทแล้ว
นอก
เขายังสามารถเข้าเตาอบได้ด้วยนะสำคัญนะคะ
ที่สำ
เขาทำความสะอาดง่าย แล้วก็เวลาเก็บเนี่ยยังประหยัดพื้นที่อีกด้วย และเวลาเสิร์ฟนะคะ เราสามารถเสิร์ฟแบบนี้ได้เลย ใครที่สนใจไฮกระทะถอดด้ามได้ เดี๋ยวตันแปะพิกัดให้นะคะ